ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ จากที่ที่เราอยู่กันมาหลายวันเนี่ยนะ
ครับพี่
มีความลับอย่างหนึ่งที่จะสอนน้อง
ไอ้ยะ
อันนี้แบบว่าเก็บเอาไปไว้ใช้เป็นประโยชน์เลย
อ่า
สอนคนอื่นได้สอนตัวเองบ้างไหม
เนี่ย นี่คุณกำลังจะแบบ นี่กำลังจะดีเลยอ่ะกำลังจะแบบว่า
สอน
ได้วิชา
สอนสอน
แล้วทักอ่ะวิชาไปเลย
สอนอ่ะสอน
สมมุติดังไปเที่ยวที่ไหนก็ได้
ฮะ
แล้วดังคนเพราะว่าเราไม่ได้แค่มองเห็นต้นไม้เห็นเมฆเห็นทะเลเห็นอะไรอย่างนี้ เราเห็นทุกอย่าง สอนเรา อ่า
อืม
สมมุติเรามองเห็นว่าวว่าวสอนอะไรเราที่ผมคิดได้อันหนึ่งนะที่จะบอกดัง
ฮะ
สมมุติมีลมหนุนแล้วว่าวมันก็จะลอยขึ้นสูงแต่การที่เขาจะอยู่บนยอดค้างอยู่บนความสูงนั้นได้ ต้องมีสายป่านกำกับหรือเชือกมนุษย์ต้องมีกติกา
อืม
ถ้าตัดเชือกนั้นทิ้งอะไรก็ได้
มันจะปลิวสเปะสปะ
ไปเลย
อ่า
สายป่านเปรียบเหมือนกติกาบางอย่างของของเราที่จะต้องมี จะเรียกมันว่าวินัยจะเรียกมันว่ากฎจะเรียกมันว่า จรรยาอะไรก็ได้ทุกอาชีพ
แรงดึงได้ไหมอันนี้มันเป็นแรง
ทุกอาชีพจะต้องมีอะไรอย่างนี้
อ๋อ
หายน้องอันนึงนี่ดู พี่กับพี่ลิงนี่นะ คบกันได้เพราะว่าต่างคนต่างวิชาลึกซึ้งจัดมาหนึ่งอัน
ดังเห็นไหม
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเสียงทำไม
จะสอนคน
อ่า
คุณสัญญา
โอเคโอเค
ผมกำลังจะสอนน้อง
อ้าวถือว่าผมไม่ผมไม่รู้เรื่อง
อ่ะเดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนเสียงเอาผมไม่เปลี่ยนเสียง
อืม
ดังดัง มันฟังแล้วมันศรัทธาไหม
เอาแบบศรัทธาเต็มที่ห้าสี่สามสอง
ดังลองมอง เฮ้ยเฮ้ย
แต่ต่อต่อฟัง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 อยู่ฮะ
ดังลองมอง
ครับ
ดังมองเห็นไหม
เห็นอะไรพี่
ถ้าเห็นพี่ไม่เห็นไอ้บ้าก็ต้องเห็นสิครับ
ดังมองไปที่ทะเล
ฮะ
ดังเห็นคลื่นไหม
เห็นพี่
คลื่นลูกแรกเนี่ยมันเหมือนดัง
ครับ
อืม
มาวุบ มือสูงเลยเห็นเราเห็นปุ๊บ
ฮะ
งดงามสีขาว
งดงาม มาเลยมีฟองสีขาวมีการตื่นตัวมีโอ้โหแบบเรามองเห็นมันฟุบสักพักมันจะหายไป
ครับ ฮะ ฮะ
ในระหว่างนั้น คลื่นลูกใหม่
ฮะ
กำลังมาแล้วจะมาทับหลัง
เออ
ตามหลังดังเสมอ
เออ
ฉะนั้นมันเป็นสัจธรรม
แล้วไอ้คนนั้นก็จะมีคนใหม่มาอีก
มีคนใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนวันหนึ่งพี่ดู
อืม
เป็นพิธีกรวันหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูก็ตายไป พี่พี่ก็มาแทน แล้วก็พี่ก็ตายอุ๊ยอันนี้ไม่ดี
ไม่แน่
เฮ้ยนี่ไม่ดีละเอาแค่นั้นพอเอาแค่ดูขึ้นเอาแค่ดูขึ้นพอ โอเคนะดังพอ
ได้วิชายัง
เข้าใจ
ได้วิชา
ได้วิชา
เวลาเราให้วิชาใครมันต้อง ตรวจสอบว่าได้วิชาจริง
ได้วิชาได้วิชา
หามาอันหนึ่ง
หามาอันหนึ่งไหนลองนี่
มองไปแล้วหามาอันหนึ่ง
อย่าบอกว่ามองหาหอกอะไร ดัง
อารมณ์ลมลม
เอาอะไรดิ ลม
อารมณ์
ลมคืออะไร
คือลมเหมือนจะมาทิศทางเดียว
เออ
เออ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ ทุกเมื่อ
มันเปลี่ยนทิศ อ๋อ
อ่า
อ่า
มันเหมือนอยู่ๆตอนนี้มันมาด้านหลังเรามันอาจจะเดี๋ยวก็มา
มันก็ อะไรประมาณอยู่ดีมันหรือ
มันก็มาอีกด้าน
ซ้าย
หรือเราเราคาดเดาว่าลมมันอาจจะมาทางนี้
หนึ่งซะละ
เออ
เออ
แต่สุดท้ายแล้วลมมันอาจจะเกิดปะทะอะไรบางอย่างทำให้ลมเนี่ยอยู่ดีก็เปลี่ยนไป
ดังเช่น
ฉับพลันอย่างเช่นชีวิตคน
ยา
ขึ้น
ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแม้แต่ทิศทาง
ใช่
และตอนนี้นะที่เราพูดทั้งหมดมันช่างประสานกันดีเสียนี่อะไรลมพัดว่าวของคุณสัญญา
อืม ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นเรียบร้อยในระหว่างนั้นคลื่นซัดดังฝ่าฝ่าฝ่าโหสุดยอดเลยนั่งไหมเมื่อย
เอา
นั่งไหมพี่
มากเลยไปนั่งไห
เอาเ
อ่า
ม
อาเรื่องชีวิตดังเลยเนี่ย
เออ
ครับพี่
ผมผมอยาก กี่ปีแล้วนะ
สิบเจ็ดปีครับ
ในวงการเพลง
ครับผม
อายุเท่าไหร่ละหกสี่สิบห้าแล้ว
อย่าอย่างอย่างพี่ สามสามสิบเจ็ด
เท่าไหร่อ่านั่งนั่ง
เพิ่งสามสิบเจ็ดครับเพิ่งสามสิบเจ็ดไป
อืม
สามเจ็ด
ขออนุญาตถอดแว่นนะฮะ
ครับดีครับหยุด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 
อะไรอะไร
การถอดแว่นเนี่ยให้ดูรุ่นพี่
พี่รู้ถอดแว่น
พี่ขออนุญาตถอดแว่น
อ่า พี่ครับ
ฮะ
อย่าว่างั้นงี้เลยคนดูคนดู เอส เอ็ม เอส มาว่า
อะไร
มันมองไม่เห็น
อ๋อ
เพราะตามันเล็กมาก
นี่เป็นนี่เป็นวิชาที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะ
อ่ะเล่นกันสองคนเหรอคุณไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยเล่นตาเหล่อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ไหมเนี่ย
โอเคตาสิบเจ็ดปี
ครับ สิบเจ็ดปีฮะ
คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดของของแวดวงนี้ป่ะ
ชุดแรกอัลบั้มดังฮะ
อ่า
ชื่อดังชื่อตัวเอง
เพลงที่ดัง
ก็จะมีท้องไม่รับไม่เอาคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าไม่รับอ่า
โอ้โหแล้วก็ดังมาก
ครับผมก็อัดเป็นอนาล็อกเป็นเทปม้วนใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็อัดก็จะใช้รีโมทเอาเหมือนเหมือนเราฟังเทปสมัยก่อนนะฮะ
อืม
ก็คือต้องกดอัดให้ทันใช่ถ้าเกิดว่าเราสมมติเราจะมีเจาะช่วงไหนแล้วโปรดิวเซอร์เกิด
กดกดอัด
อัดเลยไปนิดนึงเนี่ย
เอาใหม่
ก็ต้อง
ก็กลายเป็นว่าทุกอย่างต้องทำใหม่หมดอย่างเงี้ยนะครับไม่มีการ
อ่า
edit เสียงไม่มีการแบบ
อืม
ตัดต่อ
ตัดต่อไม่มีการตัดแปะคือจะร้อง
อืม
hook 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 เดียวก็ไม่ได้คือเราต้องร้องให้จบทั้งเพลง
เหนื่อยกว่าสมัยปัจจุบัน
เหนื่อยกว่าสมัยนี้
เหนื่อยกว่าสมัยนี้
แต่ในแง่ธุรกิจ
ของก็ต่างกันคนเมื่อก่อนมันก็ไม่มีไม่มีเทปผีซีดีเถื่อนไม่มีการไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีการ
เออ
ไม่มีโหลดฟรี
ไม่มีการดาวน์โหลดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็
อยากฟังเพลงพี่ดังต้องไปซื้อ
ใช่รายการ รายการเพลงก็จะมีทุกคืนใ
เออ
อ่า
ช่ไหมฮะกลับบ้านทุกคืนก็จะได้ได้ชมรายการเพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะได้เสพงานเพลงอย่างเต็มที่
อ่า
นะครับแล้วก็ มาถึงยุคนี้แน่นอนมันก็เป็นยุคของดิจิตอลใช่ไหมฮะทุกอย่างมันก็มีการเดี๋ยวนี้ร้องเพลงแป๊บเดียวก็เสร็จ
อืม
นะครับบางคน
แก้ไขเองได้เครื่องอ่าร้องเสร็จแล้วไปเลยเดี๋ยว
นะ สมมติ
เอ้ยเขา
ผมซ่อม
บางคนร้อง
ทำได้พี่ได้ข่าวว่าเขาทำเสียงผู้หญิงอะเป็นเสียงผู้ชายเสียงผู้ชายเป็นเสียงผู้หญิงปรับได้ขนาด
ทำได้หมดพี่สมมติพี่พี่ลิง
ปรับได้ขนาดนั้นเลย
พี่ลิงแค่ร้องล่ามาคำเดียวเนี่ยครับเขาก็สามารถแต่งให้พี่เป็นเสียงแบบเขียนเขียนโน้ตให้ได้เลยว่าว่าจะเป็นยังไงใช่ใช่
ฮะ ลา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 อย่างงี้ เหรอ
คือแปลว่าร้องไม่ดีเครื่องช่วยได้
เครื่องช่วยได้เครื่องช่วยได้เครื่องทำได้ทุกอย่างเครื่องทำคอรัสได้
เฮ้ย
อ่า
โดยที่เอาจากเสียงเราเนี่ยไปทำคอรัสได้เครื่องทำได้ทุกอย่าง
คอรัสตัวเองไม่ต้องไปจ้างคอรัส
ใช่ ไม่ต้องมาจ้างคอรัสอันนี้คือแง่ดีคือเราก็สามารถเล่นอะไรได้มี sound ใหม่ๆ
ได้เยอะขึ้น
มีเทคนิคมากขึ้น
มากขึ้นใช่ใช่อย่างเงี้ย
อ่ามันไม่มีผลแล้วใช่ไหมคำว่ายอดขาย เพลงอะไรไม่มีแล้วใช่ไหม
มันเปลี่ยนจากยุคก่อนที่เป็นว่ายอดซีดีขายได้เป็นตลับเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นยอดอื่นๆอะไรอย่างนั้น
อ่า ล้านตลับ อะไรอย่างนี้
เป็นยอดดาวน์โหลด
ใช่ เป็นการขายโชว์เป็นการ
อ่า
ขายคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
สมมติเมื่อกี้คุณยกตัวอย่างดีมากนะเรื่องลมที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคิดถึงวงการเพลงที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วคุณต้องอยู่ในนั้นอ่ะเจอคลื่นไปทางนี้ไปทางนู้น
ครับ ฮะ
ตัวคุณคุณรู้สึกว่ามัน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 โอเคไปกับทุกอันผมเปลี่ยนได้ทันหรืออันบางอันผมก็งงบางอันผมก็ลำบากหรือโอ้โหดีจังเลยมันเป็นแบบไหน
คือมันจะค่อยๆเปลี่ยนพี่ดูมันจะแบบเหมือนเราเองก็จะค่อยๆค่อยๆ adapt มันไปเรื่อยๆค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆแต่ว่าพอเรามาทำค่ายเพลงของเราเองเหมือนเราก็ต้องหาทางหาทางออกให้มัน
ผมว่าไม่กี่ปีนะดัง
ครับ
สองพันแปดปีนี้สองพันสิบหก แปดปีก่อนผมยังมีเครื่องเล่นแคสเซ็ต
อ่า
วันนี้ บางคนมีแคสเซ็ตไม่มีเครื่องเล่นแล้วบางคนมีเครื่องเล่นไม่มีแผ่นแคสเซ็ตมาเล่น
อ่า
ซีดีด้วยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ซีดี
ซีดียัง
ทีนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้ไม่มีแล้ว
เขาก็ไม่ไม่ค่อยมีแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
แปดปีเองนะ
ใช่พี่เดี๋ยวนี้บนรถเขาก็ไม่มีซีดีแล้วรถรถรถบางยี่ห้อเขาจะใช้เป็นเป็น
อ่า เป็นตั้ม
thumb drive เอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เออ
ใช่
เร็วมากอ่ะ
เออ
เร็วมากใช่ครับ
แล้วไงแล้วแล้วแล้วกับตัวดังเองเป็นไง
แล้วปรับแล้วไงอ่ะแล้วเออ
กับตัวดังเองเหรอฮะก็เป็นคนยังฟังซีดีอยู่ฮะ เป็นคนที่เป็นคนฟังซีดีแล้วก็เป็นคนที่ซื้อซีดีตลอดเวลา
เราเป็นคน
เออ
จะเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคน low-tech จะไม่ค่อยแบบ จะเป็นคนไม่
ไม่กระโดดตามเทคโนโลยีสุดขีด
ไม่ไม่กระโดดตามแต่ว่าไม่ไม่กระโดดตามในฐานะผู้ผู้เสพแต่ว่าในฐานะคนทำงานเนี่ยเราก็ต้องไปให้ทันว่าโอเคว่าสมมติว่าโอเคเพลงจะปล่อยแล้วเนี่ยช่องทางการขายเราต้องมีมีให้ต้องไปไปให้ทั่ว
อ่า อ่า ถ้ามีดาวน์โหลดเราก็มีไม่ใช่ว่าเขามีฉันจะไม่ทำไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ มีมีใช่ใช่ ใช่แต่ว่าในฐานะคนคนฟังของตัวเองเนี่ยเราจะไม่ซื้อซีไม่ไม่ไม่ซื้อของเถื่อนเลย
อืม
คือเห็นเนี่ยจะไม่สนับสนุนไม่ได้สนับสนุนเลย
ก็แหงคนในวงการเองถ้า
ใช่ใช่
เออ
ถ้าตัวเองทำแล้วจะไปห้ามใครอ่ะ
ครับ แล้วก็ยังซื้อซีดีอยู่เราก็ยัง low-tech อยู่แต่ว่า
ในแง่ทุกสุขอ่ะของการเปลี่ยนแปลงของมัน
มันมีช่วงไหมช่วงช่วงวิบัติของความคิดชีวิตของการเป็นนักร้องอ่ะคนคนทำงานอ่ะแบบช่วงนี้
คือมัน
ทั้งดีทั้งวิบัติมีไหมเป็นยังไง
กำลังดีเอออะไรอย่างเงี้ยกำลังดีอยู่แล้วก็อุ้ยทำไมถึงเกิดนี่ ทิ้งมัน
จริงๆแล้วมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าฮะ
เออ
คือน่าน่าถึงว่าตอนนี้รายได้มันคงไม่เยอะเท่ากับเมื่อก่อนที่แบบโอเคออกเทปมาเราก็รับ
ส่วนแบ่ง
รับส่วนแบ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอมาถึงตอนนี้มันก็อาจจะรายได้น้อยหน่อยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับเรามีความสุขกับการที่ได้ทำงานตรงนี้ครับคือตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราจำความได้คือเราอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะไป
อืม
ทำอาชีพอื่นเลย
คุณอยากเป็นนักร้องคุณไม่ได้อยากรวยจากการเป็นนักร้อง
ใช่ใช่ตอนตอนนั้นรู้สึกว่า
คุณแค่อยากเป็นนักร้อง
อยากแค่อยากเป็นนักร้องคือวันที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยคือวันที่เราได้อัดเสียงเสร็จแล้วเราได้เห็นแผ่นอ่ะ อยู่ที่มือเราเองว่าเฮ้ยเป็นหน้าดังพันกรแล้วก็เป็นรูป
เออ
อืม
เป็นรูปตัวเองใช่มันเปิดมาเป็นซีดีสกรีนของตัวเองท้องไม่รับไม่เอาคืนแล้วจะมี
มันเป็นความสุขมากเลยนะ
list เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือเราประสบความสำเร็จเราดีใจมากตรงนั้นแล้วคือ
เออ ไม่แต่แต่แต่
ที่อย่างอื่นนั่นมันคือสิ่งที่เราเราต้องทำใช่ไม่
เออ
แล้วมีช่วงแบบ
ว่าจะเป็นการโปรโมทหรือว่าการเล่น
ไม่
มีไหมมีช่วงแบบไม่ไหวแล้วไป
คอน
เออ
หาอย่างอื่นทำดีกว่า
ไม่มีฮะไม่มี
จริงเหรอ
ไม่มี
คุณยังอยากทำอยู่ตลอดเวลา
แปลว่าไม่มัน success
เป็นคนเป็นคนที่ยึดมั่นมากแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบ คือเกิดมาต้องทำสิ่งนี้ถ้าตายก็ต้องตายไปพร้อมกับสิ่งนี้
มันเหมือนอะไรมันเหมือนว่าเพราะว่ากว่าคุณจะได้มาเนี่ยโห แบบว่าลำบากสุดๆต้องต่อสู้ต่อสู้กับทั้งพ่อด้วยทั้งครอบครัวไม่ให้เป็นจะไปเป็นทำไมนักร้องอ่ะไม่เอา
ฮะ
อืม
เราก็ต่อสู้ว่าจะต้องเอาให้ได้
ก็ อันนั้นเป็นในช่วงของตั้งตั้งแต่เด็กครับก็คนขวนขวนเขาเรียกอะไรนะ
แต่ตั้งแต่เด็ก
ขวนขวาย
ขวนขวายคือแบบอยากจะไปเรียนเรียนพิเศษหนูหนีแม่หนีคุณแม่ไปเรียนแบบ
เออ
กีตาร์เรียนดนตรีเรียนทุกอย่างที่มีที่แบบทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับเกี่ยวกับดนตรีให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากเป็นนักร้องมันเป็นการเป็นการ
ดนตรี เออ
fulfill เราเป็นเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
อืม
นะฮะตอนอยู่อังกฤษก็จะแอบไปเรียน
คือไปเรียนคนละเรื่องเลยนะ
ใช่แอบไปเรียนเพื่อจะได้ได้รู้รู้รู้ technical term ของ music จริงๆเช่นว่าอ่านโน้ตให้เป็น
เออ เออ
เออโน้ตนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพยายามรู้เกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆของของดนตรีทั้งหมดอย่างเงี้ยก็เดินตามความฝันไปเรื่อยๆครับจนมีโอกาสได้
อ๋อพอมันสำเร็จปุ๊บเราก็รู้สึกโอ้ยนี่มันใช่แล้ว
ใช่ใช่
หมายว่าไม่มีช่วงที่วอกแวกเลยไม่มีช่วงที่รู้สึกแย่เลยแปลว่างานคุณหรือหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยดีตลอดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีช่วง
มันก็ไม่ดีตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันถามว่าดีตลอดแบบไหนอะมันคือแบบดี
ดีคือพอใจตลอดเวลาไม่เคยทุกอย่าง
ดี
happy ไม่มีความทุกข์เลยอย่างเงี้ยมีงานแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ
no มันคือดีในในคนละแบบกันมันจะมีช่วงที่แบบมันจะมองว่าดีคือยังไงดีนะแต่ว่าดีคือประสบความสำเร็จในส่วนของยอดขาย
อืม
เออ
อ่าได้รับ
อ่าคนส่วนมากคนมนุษย์โลกก็จะวัดอย่างนั้น
ได้รับ feedback ที่ดีอ่า
อืม
เออ
บริษัท happy
อืม
อืม
อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดีอีกแบบหนึ่งก็ดีอีกแบบหนึ่งคือเราได้ทำงานในสิ่งที่เราอยากทำ จริงๆคือ
มีไหมเรา happy แต่คนอื่นไม่ happy
น่าจะมี น่าจะมีบางบางทีเราก็แบบ
แบบบริษัทไม่ happy
มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเฮ้ยเพลงอย่างเงี้ย ทำไปเถอะคนชอบคน
อ่า
อ่า
ฟังแน่
อ่า
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันเราบอก เราไม่อยากทำเพลงอย่างนี้อะไรเงี้ยเราอยากทำเพลงอะไรที่แบบพิเศษสนอง
อ่า
need เราเองบ้างครับอย่างอัลบั้ม Metrosexual ที่ ที่ดังจะแบบ
อ่า
ย้อมผมทองแล้วพี่ดูพี่ดูเคยไปเคยไปสัมภาษณ์ดังใช่ไหมฮะ
จำได้จำได้ เคยผมเจอคุณทุกอัลบั้มอ่ะ
ใช่ใช่อัลบั้มนั้นก็คือเป็นเป็นอัลบั้มที่แบบว่ากระชากลุกแฟนเพลงช็อกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งงานที่รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราได้ทำ
ครับ ครับ
เพราะว่ามัน
ก็จะมีสองกระแสที่แบบบางคนก็แบบเฮ้ยชอบแบบมันดี
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยกับอีกกระแสหนึ่งก็จะแบบ
หรือบางคนที่ติดกับของเดิมก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ชอบ
กับกิจของเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
อืม
ว่าพอมาถึงทุกวันนี้เราก็ย้อนกลับไปนี่คือหนึ่งอีกหนึ่งอัลบั้มที่เราแบบภูมิใจมากอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นงานที่แบบ เออเราก็ สามารถได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
อ้าวท่ามกลางสิ่งที่คุณบอกว่าฉันจะทำสิ่งนี้ไปจนตายที่คุณบอก
อืม
ฮะ
เพราะอะไรจึงจะทำสิ่งนี้ไปจนตาย